สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะเด็กๆ เช้านี้ก็มาพบกับคุณครูเนยอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูเนยจะมาสอนเรื่องประโยชน์ของข้าว เด็กๆพอทราบกันไหมคะว่า ข้าวนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ทราบกันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทราบคุณครูเนยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆ มาเรียนรู้เรื่องข้าว น้องๆ พร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อเรารับประทานข้าวจะทำให้มีเรี่ยวแรง มีกำลังในการทำงาน การเดิน การวิ่ง และทำกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนั้น ข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน เมื่อเรารับประทานข้าวจะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย แต่หากน้องๆคนไหนไม่รับประทานข้าว ก็จะทำให้ร่างกายผ่ายผอม อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เจ็บป่วย เช่น ปวดท้อง เป็นโรคกระเพาะ และข้าวยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายชนิด เมื่อเรารับประทานข้าวจึงช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร โรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก โรคแผลที่มุมปาก โรคตาสู้แสงไม่ได้ โรคโลหิตจาง และโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับ